สวัสดีครับพี่น้องฮอดแล้วพี่น้องวันนี้ฮอดบ้านแล้วกำลังเข้าไปหาไอ้คิวครับหาแม่จันล่าครับน้องตั้งกำลังสิไปฮอดบ้านพอดีเออตลุกก็หลายหลายทางพอเด่นบ้านพอเด่นบ่ทันพัฒนาอยู่ <laughs> ทางบ่ทันพัฒนาทางยังเป็นขี้เด็ดแดงอยู่พี่น้องหลุมหลายหลุมหลายพอเด่นค่อยไปก่อนครับฮอดแล้ววันเฮียนพอเด่นครับฮอดแล้วแม่ไหวเพิ่นลงเฮียนเพิ่นแล้วโอนแม่ขวัญยังแต่แม่ไหว
อ่ายอดขี้เหล็กคืองามแท้
เออฮอดแต่แม่พี่น้องเอ้ยแม่หลายแม่น้ำรถเดี๋ยวเอิ้นหาคิวกันบ้านพอเด่นละคิวว่าท่านรู้จักว่าพอเด่นมาท่านรู้จักว่ามานี่แล่นมาแล้วท่านรู้จักว่าพอเด่นมาที่คิวไอ้บ้านพอเด่นอยู่หันละอยู่เกรถละคิวคิวเอ้ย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 เอิ้นยายมาพร้อมเอิ้นน้องตั้งมาพร้อมเออใส่ฝุ่นเรียบร้อยหมดเลยต้นให้ยายเพิ่นเฮ็ดสวนอย่างงามเลยเนาะเออจะใส่วะ
ครับ
โอ้
เพื่อมาใส่
เอาหวัดดีไหมบ่เด่นบ่เห็นหวัดดีครับ
เพื่อไปคุยเลย
เด้อหวัดดีครับ
ครับ
โอ้มาแล้วอีคิวมาแล้วมาพี่มาพี่มาพี่ทั้งพี่
แล้วพี่แล้วตอนพี่
เออทั้งพี่มาทั้งพี่ทั้งพี่พี่ทั้งพี่
พี่เต้น
เอออีคิวดีใจหลายพอเด่นมาแล้ว
เรื่องมาแล้วเรื่องที่ตอนจะเสีย
อ่ะ เอามาจับมาจับมือก่อนเดี๋ยวมาจับมือก่อนเดี๋ยวไปเอาขนมไปเอาขนม
ใส่ใส่ใส่กับกัน
เออใส่จับมือก่อนก็ได้จับมือก่อนจับมือสิงบ่ข้างนั่นเอาใช่ไหมครับดีใจบ่
เออ
ดีใจบ่พอเด่นมา
เออ
โอ้อีคิวดีใจแล้วใส่ยายใส่
ยายหุ่น
เออยายสำบายดีบ่ยาย
ยาย
เออมาพ้อกันอีกแล้วมาพ้อกันอีกแล้วโอ
สวัสดี้ค่ะ
ดีครับผมน้องตั้งได้สั่น
อาบน้ำไปเมื่อกี้หัน
ไปใส่หวัดดีไหม
สวัสดีค่ะ
เออหวัดดีครับเออ
โอ้ มูนี่กะเอฟซีวิถีชีวิตอิสแนลบ้านดงสารฮอดบ้านดงสารแล้วเด้อค่ะ
หวัดดีน้องตั้ง
เอฟ ซีค่ะ
<laughs>
ให้ใจ บ้านนี้ให้ดีใจไปเลยค่ะวันนี้ เพราะว่ามาโดยเฉพาะ
เออ เออมา
โดยตรงเลยค่ะ
มาเฮ็ดคลิปยายโดยตรงโดยเฉพาะ
ค่ะ และการถ้าสงสารเมตตา
เอายายถามเนี่ยให้ถามดีกว่า
ในซ่องค่ะ
คือได้ใส่เสียงงามแต่ผู้ใดเอามาให้
อ๋ออันนี้ซื้อค่ะน้องขวัญตั้งแต่โดนแล้วน้องขวัญส่งเงินมาให้ก็เลยซื้อ
เสือ เอ้า เอ้าให้ถามเนี่ยบัดนี้ถาม
ค่ะ
เนาะอันนี้คือใหญ่แท้
โอ้มันของธรรมชาติมาเลยค่ะบ่ได้เสริมบ่ได้แต่งบ่ได้หยังค่ะ
เด้เด้เอ้า ผู้ยายคือจังมีหน้าเอิกว่ะตะกี้บ่เห็นเด้
บ่
ผมบ่ได้สังเกตบ่
ไหนเอาเสื้อสไนฮัดไว้
บ่โอ้เพิ่นมีหน้าเอิกปานผู้สาวบัดนี้
มันมีเสื้อสไนซับฮัดอยู่
เออไปไปรถได้บัดนี้
ค่ะ
ไปเอาอันนั้น
นุ่งผ้านะ
ไปเสียไปขนลงอันนั้นซอยพอเด่น
เมื่อยยังแบบอย่าว่าโอ้ยก็ไปกลางเว้นเขาก็รับเอาให้กันสิไปกลางคืนเด้อไปป่ากันยังยังไปตูนสั่นเขาก็มาต่อเอามัดเหมือน เอฟ ซี ทางนอก
เออโอ้โอ้เพิ่นเอาลงอันนั้นเพิ่นอัน
เอ อเพิ่นบอก เอฟ ซี นี่มาติดตามบอกคนไปให้กินก็เลยได้ไป
เออผมผมเห็นอยู่เพิ่นเอาลงมัน
ก็ได้ไปแต่กลางคืนน่ะเลย
เอออันอัน เอฟ ซี ถามมาหลายอยากเห็นน้องตั้งอันเลยว่าอันพอเด่นมาพุ่นล่ะเพิ่นจังสิให้ทายซั่นดอก
เมื่อย
เออเออเพิ่นเมียเพิ่นไปกดมันแซง
เมื่อยแห้ง
เออ
มันจน
แล้วของที่โทรศัพท์ไทย
เออเดี๋ยวพอเด่นสิหาให้ดอกบ่ยากดอก
โทรศัพท์อันนี้แค่โทรรับโทรนะ
แต่มันเร่งมันเร่งบ่ได้
เออ
มันเร่งบ่ได้
มันบ่มีสวิตช์มันมันเร่งบ่ได้
เออเออ มัน
มันเสียนะ
ปิดบ่ได้
มัน
มันเฮ็ดแค่ได้โทรตามโทรหากันได้เท่านั้น
เออมันห่างแล้วบัดนี้อันพอเด่นมาอยู่บ้านพอเด่นสิหาโทรศัพท์ให้เปิดซองเอาของพร้อม
นั่นแหละ
เออ
อ่ะขอบคุณครับ
เออเปิดซองเจ้าของนำเด้อบัดนี้
ไปไปรถ
ห้ามห้ามห้ามเฮ็ดแตกเด้อบัดนี้คันได้บัดนี้
โอ้ยเอากระเป๋ามาแล้วบาทนี้
มันบ่มี มันบ่มีกระเป๋า
ใส่ใส่
เอฟซี
น้อยๆแหม
กระเป๋าไว้เออ
เพิ่นเอากระเป๋าฝากไว้ใส่โทรศัพท์โดยเฉพาะเลย
เพราะว่าอัน พอเด่นก็บ่มีเงินหลายเด้
ครับ
อืมอืมสิหาให้เพิ่นอยู่เรียนตวนเพิ่นน้องตั้งก็ได้ เอฟ ซี ก็อยากถามมาหลายว่าอัน
ทักใต้อันเรือสามอันบ่ทันลำไปงดสามต้น
อยาก เออเดี๋ยวผมมาแล้ว
แต่ว่างดชั่วโมงอยู่ดอกแต่มื้อนี้บ่ทันเรางดฮอด
เออเออเป็นหยัง
มันเลยงดงดชั่วโมงอยู่ดอกเพราะว่าก็คือมันงามไว้สิไปซื้อปุ๋ยมาใส่
เออบัดนี้ กับพี่น้องสิพายายเพิ่นไปเบิ่งอันไปรถบัดนี้เพิ่นของซอย
ซักผ้านี่
มันเป็นหยังเนี่ย
บ่ได้ว่าเว้าเอาได้มันตั้งหน่อขึ้นมาเลยได้
โอ้มันใครได้แม่ตกไปพาด้วยเนี่ย
เฮ้ยสันแม่สิว่าของเงินไปฉีดยาแหน่บ่ได้แค่เจ็ดแปดมื้อมันก็ปวดอีก
เดี๋ยว ผมจะพาไปพาผมจะพาไปพา
นี่นะแม่บ่ได้เว้าเอาเด้ออย่าว่าอีขวัญเขาบ่ได้นะ
เออเออเออผมจะพาพา เอออยู่น้ำผมบัดนี้บ่ยาก
เลยเออบาดนี้บักหำมาแล้วก็พาได้บัดบ่เคยคัดบาด
เออเออมา
อันก็เป็นอย่างจังคัดบ่อยากไปหาอันนี้บ่แม่นว่าให้ไปหาหมอบ่ค่ะยากให้หลานน้ำหลานมาถือ
<laughs>
น้ำถือแฟบถืออย่างมันก็เปื่อยเลยแม่นบ่บาดเพราะมันเป็นเบาหวานอยู่แล้วหั่นนะ
เออ เออ
แม่ก็คิดไปทางกว้างไหน
อ่า พอเด่นท้ายให้เด้อ เอฟ ซี ผู้ขึ้นฮอดแม่จันลากับน้องตั้ง
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
เพิ่นบอกว่ามาเร็วๆอยากเห็นน้องตั้งกับอัน
มันบักขับมาไปไป
คนน้องตั้งก็มาแล้วรอขนาดใส่สุดรอแล้วว่าอยากเห็นน้องตั้งกับคุณยายหลายว่าซั่น
ฝันเห็นฝันเห็นพ่อเด่นสองสามรอบ
เต้
ครับ
โอ้ น้องตั้งว่าฝันเห็นพ่อเด่นอยู่พอนะ <laughs> ครับผม ตั้งตัวรอเด้น้องตั้ง เที่ยวครับ
ครับ
สวัสดีครับเออสวัสดีครับอีกแล้ว
ว่ามันบ่หาบ่ได้เด้อลูกทางเพิ่นอยากทางโคราชเพิ่นหยัง เอฟ ซี ทางนี้เพิ่นก็ส่งไปเฮ้อ
เออ
เฮาก็ต้องเฮ็ดไปตามเพิ่นส่งของมาเฮ้อเพิ่นก็ยังส่ง
เออ
เฮาก็ต้องเฮ็ดไปตามนี้
เออแก้รถละแก้รถ
อันใดที่มันอันนั้นดีเฮาก็เฮ็ดเอาตัวเนาะมาหำ
เออ
แม่นเฮาสิมาเอ้ยมันขี้คร้านขี้คร้าน
เล่นเล่น
จังหวะดังแล้ว
ฮะ
แม่หลังบ้าน
ล่ะน้อยไปนุ่งไปย่านแบบสิ
เออแก้ไหมลูกแก้ซอยพอตั้งไหมแก้ไหม
บ่สูงเงินดอก คือคือสบายสบายเนาะคือ
แค่นี้เหรอ
เออแก้เสียกนั่นละ
เป็น หลาย เอฟ ซี บางคนก็
แก้เสียกซอยไอ้ตั้ง
แม่ก็ต้องทำตาม
ผมเข้าไปเบิ่ง
ปาดรถปาด
ที่เพิ่นสั่งมา
เข้าไปเบิ่งอยู่
ดึงมา
ไปบ่ได้กลางเว้นก็คือไปกลางคืน
อันมือซองสุดท้ายเอารถขึ้นบ่
เออ
ตื่นเช้ามาก็
เออ
แม่มา
ประเด็นเอารถขึ้นบ่
แม่น
มัน เพราะว่ามันยากนะครับอันนี้กลางเว้น
นี่มีดก็มีดปากรถ อีคิวเฮ็ดเป็นบ่ เออเดี๋ยวดึงขาดเลยผมมีดมาปาดไป
เอาไว้ไปป่าเจ้าที่รับป่าไป
มีดน้ำไม่ไหวมาปาดไป
เด้อ
เออ
มีดมาปาดเลยเด้อ
ก็เฮาที่ได้ไปกลางคืน เออเอาไปปลูกโอ้ยเขาเจ้ามาเบิ่งอันพวก เอฟ ซี ทางอัน อันผู้น่ะมาเบิ่งโอ้ยรักคือเฮ็ดดีแท้
อะไร เออ
คือดีแท้หรือว่าโอ้ยคุณแม่เพิ่นให้เฮ็ดแบบนี้
เออสิ
อันบอกให้พ่อเด่นมาเฮ็ดแบบนี้แหละพ่อเด่นพาแม่เฮ็ดเฮ็ด
มันเด่น
เอฟ ซีเพิ่นส่งมาว่ะ
ให้ให้ตั้งให้ตั้งเฮ็ด อันเดี๋ยวผมเช็ดดีกว่านี้เป็นดวงกว่านี้
แม่น จังว่าอันผู้ใดไม่เห็นก็จะอ่อนปลาแม่ไปซะเอามาทิ่มใส่
เจ๊
เออมาถิ่มได้เลย
หนองคลองเบิดเลย
จิ้มใจแล้ว
เออ ผสมกันเลยให้มันให้มันเกี่ยกูลกัน
อันแม่ไปเอากลางคืนสองมื้ออันนั้น
เออมันมาถิ่มหลายอยู่บ่
ไม่หลายได้ประเด็นนะ
ห้วยเครื่องคุคุณปลาเค็งน้อยปลาเค็งกับรุ่นน้อยเฮาเด้อ
เออเห็นไหม กุ้งมันนั้นได้ไหมกุ้งน้อยเอามาปล่อยเลย
ปลาคอ
บ้านนี้เรือกุ้งเฮาสิซะเอานี่สองสามมื้อซะกุ้งเฮานี่
กุ้ง เออกุ้งหอย
ย่านหนูมากินเบิด
กุ้งหอยหอย
ย่านมาย่านนกมากิน
หอยจูบไหม
เออละแม่สิไปเอาอยู่
หอยจูบหอยปังมาถิ่มได้เออ
กูดมัดใส่หอยจุกยากนี้มันไปบ่ได้
เออบ่เป็นหยัง
ถ้ากลางคืนเดี๋ยวบ่กล้าลงน้ำ
ผมไปน้ำผมก็จะเอามันไปน้ำล่ะขี่มอไซค์ไปบัดนี้น้ำนั่นก็จะเอามาขี่มอไซค์พามันขึ้นมาเออเคี่ยวเนาะ
เออให้โตเบิ่งเอ ออะไร นั่นละ
เออ
พ่อแม่สิเว้าหันโตอยู่นำแล้วโอ้ย
เออ เออ
ไปแล้ว
สบายคือวางหันคือบ่
เออ
เนี่ย
ได้ห่วงไปเอาหยังก็เลยนะ
เออวันวันนี้ผมจะมาเฮ็ดคลิปเจ้ากับน้องตั้งโดยเฉพาะ
พอลืม ละ
แม่น
เออเฮ็ดสวน
ลืมกระเป๋าลืม
ไปนี่ละพาน้องตั้งเฮ็ดสวนเฮ็ดนี่ไปนี่ละ
ส่วน พ่ออันนั้นแล้วก็จะคือเลี้ยงจิ้งหรีดพ่ออันนั้นแล้วก็อยากเอาอันนั้นอันนี้มาเฮ็ดพ่อเฮาได้รายเสริมรายได้
เออปาดเอารถ คอยคอย คอยเฮ็ดไปเท่าละน้อย
นั่นแหละ
เบิ่งเบิ่ง
เฮ็ดไปเท่าละอย่าง
เว้ากันว่า
เต้น
เออ ฮะ
ครับ
สวัสดีครับอีกแล้วเออน้องอีคิวน้องอีคิว
เขาซื้อกระเป๋าเด่นเพนมาให้เกิบมาให้ก็เอาไปทิ่มซ้ำกระเป๋าก็เอาไปทิ่ม
ดีใจบ่พอเด่นมา ฮะ เดี๋ยว ไปทีมใช้
ครับซื้อซื้อเบน
กระเป๋าเด่นเพนพาย
ลูกลูกเอาทีมใช้กระเป๋า
ซื้อเพิ่น
เพิ่นซื้อให้บ่
เพิ่นซื้อให้แหละ
โอ้ย
เอฟ
โอ้
หมากอันนี้
ซีบ่าวญ้อ
เพิ่นซื้อให้
งามเลยหมาก
เออ
ว่าไงใช่
โอ้ชมพู่
เออ
ต้นหมากต้นผูงาม
เออ เออ
<laughs> ได้หน่วยเลยนะฮะที่ละ
เออ อันแก้ตัวนี้ว่าก้อนตั้ง
ครับ
ตัวเทิงขึ้นไปแก้อัน
คันเขา
แล้วเตี้ย
ฮะ
ดูเขาก็มาเปิดให้เฮามาเปิดคลิปให้เฮามาถ่ายส่งให้ตัวคันผัวเขาอันนั้นแล้วเขาเขาก็ไปแต่เช้าขอว่าโอ้ยย่านเขาตัดช่องลูกกูเด้อว่ะยากไปโทรศัพท์เนาะว่ะ
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังเออ เนี่ยเฮาเฮามัดนี่ไว้ตั้ง
อะไรครับ
นี่นี่เฮามัดบ่เนี่ย
โอ้
เฮามัดอันนั่นไว้เดี๋ยวสิเอาอัน
ที่เข้าไปอยู่นะในบ้านนี้เนาะเอาเด็กมาอ่านไปงานที่การเขาก็เกิดงาน
มัดไว้กันลมมันย้านมันปลิวของปลิวออกกันนะ
โอ้ป่าใช้ของหลายแต่ป่านนี้พอดี
เออใส่หลังคาเด้คันบ่มีหลังคาก็ไป
เพิ่นมาเอาเมื่อคืนนี่แหละ
อัน ผมอันถอดหลังคาออกที่ผมแก้สามล้อมาให้เจ้าแม่
งามครับ
เออ
งามหมดแล้ว
เอาแม่เจ้าท้ายบัดเจ้าท้ายเจ้าเดี๋ยวผมเด้อเออ
จะทายเป็นอยู่เนาะ
อืม
เอาผมน้องน้องตั้ง
เอาหน้าตั้งเอาบ่พอดี
อะ
พอหน้าตั้งเอาบ่
ตั้งกันได้
โทรศัพท์
ยายลองทายเบิ่งลองเป็นมือกล้องเบิ่ง
ก็ ให้เห็นเบิดเด้
ก็เห็นเบิดหั่นละ
โอ้หมากล้นหมด
ล้นแหละแห่งดีบ่เด่น
เออคือหมากชมพู่มาให้ยาย
สอง
โอ้ยมัน
น้องตั้ง
มันอันนั้นเด้อบ่เด่นป่าดกแท้
ยกนอนอันนี้เตี้ย
นับหนีลูก
จะนอน
เออเต็มหน้า
อืม
เดี๋ยวแม่มาขึ้นหลังบ้าน
เดี๋ยวบ่เด่นแจกอยู่
เอ้ากินเข้าไปล่ะ
เห็นคนบ่ยาย
เห็น
ให้ยายลองลองเป็นมือกล้องเบิ่งหาตั้งเสียได้เปลี่ยนกัน
อืม
เออไอ้คิวนะคิวก็สิเปลี่ยนมือกล้องคือกัน
แม่มึงลงเฮือนงามคุณเหรอ
เออเพิ่นนั่นทำความสะอาด
เออตาย
ทำความสะอาด
มาตู้เย็นแม่เสียแล้วได้
เป็นอิหยัง
ไม่บักห่านี่มัน <laughs> เอาอันปีโป้ไปแล้วบัดนี้มันอยากกินปีโป้มันเอามีดไปงัดแตกบัด
อ๋อ
แม่ผัดโบเห็นแม่เฮ็ดน้ำสวนอยู่นอกพี่
ลาเขามีดไปไปแย่มัน
ก็มันได้อย่างมันจะเข้าซ่องฟิตโลดหะนะ
แล้วแม่มาอย่าง
โอ้ยบ่
มาแล้วแม่อยู่เฮียน
ไม่ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวพอเดินพาขึ้นไป
ไปว่ะ
ไปกาด
เอาไปตะวัน
ไปกาด
หางมันเนาะ
โอ้ตัวใจมามามา
อ่ะไอ้เขียวชี้มึงดู
นี่หล่นแล้วโอ้แชมพูลูกโอ้แชมพูแบบนี้
อันนี้ตัวประกอบอีหยัง
ตัวใส่รถเนี่ย
อันนี้
เออไหมลูก
โอ้หล่อมันเนาะ
ก็
ปลาแดกนั่นนี่
อุ้ยปลาแดกตอนเลยปลาแดกตอนมากิน
<laughs>
อื้อ
เอาเงินยายบ่
ว่าแล้วเอาลงไปแล้วก็ได้กิน
อ๋อ
เอาแล้วกินนะ
เด่น เต้เขาเตี้ย
อ๋อเดี๋ยวพอได้เสียเอาบัดนี้ไปทางไหน
เตี้ย เฮ้ยสองคน
ที่ตั้ง
ครับ
เด่นเด่น
เดี๋ยวพอได้เอาลง ตัวครับทั้งแต่
เล็ด
โอ้
เล็ดจะซื้อแล้วเหรอ
มากันเจ้าผู้โลนหมด
ป้าดกดกได้หันเนาะ
ใช่นี่
นะจะซื้อเสื้อใหม่
เออแชมพูหล่นหมดเลยงามกระดอก งามเนาะ
เด่น
โอ้เสื่อมในการนะเสื่อมอยู่นะ
แล้ว เล็ดจะซื้อเล็ดสามห้า
อ่า
บ่มีไผเฮ็ดได้นี่
เล็ด
อืมเสื่อมคักปะท้ายคักขนาดเลย กันมันหล่น
นั่นเป็นบันไดตัวเป็นบันไดขึ้นรถ
ยังบ่
อืม
มอไซค์
มีไผเห็นอยู่เด้นี่บ่เห็น <laughs> ยังบ่มีไผเฮ็ดนะแบบ
สิซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะผมสิขอจบคลิปมันสิยาวผมเดี๋ยวจังถ่ายอันน้องตังกับคุณยายไหมอ่ะ ครับเออบ๊ายบาย
มาครับ ก็ อันมื้อนี้ก็ขอเด้อครับ
ครับ
ขออันกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ผมนำเด้อครับ เอ่ออย่าลืมนะครับ
อ่า
เอ่อฝากช่องของเอ่อ
วิถีชีวิตที่แนวบ้านของสระ
วิถีชีวิตบ้านดงสารนำเด้อครับ ของพ่อเด่นกับผมกับแม่จันลานำ
ครับ
แล้วฝากเอ่อกดติดตามช่องของเอ่ออิหยังก็
บ่าวย้อ
สาวย่อกับเอ่อ
บ่าวย้อกับสาวมะนาวคนสวยอิ
<laughs> บ่ได้เอิ้น
ครับผม
ชแนล
โดนแล้ว
ครับของน้องหญิงเด้อ
สาวย่อผมเนี่ย
น้องหญิงก็วิถีชีวิตอิชแนล
พี่น้อง อัน
หนุ่มบ้านนา
นุ่มมันหน้า
และการของน้องหญิงกับของน้องโลค่ะ
ครับผม
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย